กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ Facebook ซามูไรไทบ้านเพจร้านไทเคนชินและเฟซโค้ชแจ็คกี้ พร้อมกับเฟซฮิมุระไทเคนชิน ก็มีงาน limited แปลกๆ rare item แบบเริ่มต้นมานำเสนอนะครับ ใบมีดที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นเสือซ่อนเล็บนะครับ เป็นมีดซ่อนร่มนะฮะ ใบเป็นเหล็กผสมสแตนเลสนะครับ เปิดคมทั้งสองฝั่งพร้อมใช้งาน 100% ปลายแหลมแทงได้นะครับ มีความ คงทนแข็งแรงนะครับ ไม่เหมาะกับการประทะหรือฟันนะครับ เหมาะกับการปาดเฉือนและแทงจิ้มโดยตรงนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้ว 16 นิ้วเฉพาะตั้งแต่โคนมีดจนถึง ไอ้ตรงที่คมนะครับสองคมจนถึงปลายนะครับ 16 นิ้วไม่รวมตรง แท่งเหล็กตันที่ไม่ได้ตีขึ้นคมนะครับ ประมาณ 2 นิ้วนะครับ เข้าด้ามด้วย ไม้แกะสลักนะครับ เป็น ไม้สักนะครับ ไม้สักแกะหัวกะโหลกแบบนี้นะครับ รัดป้องด้วยทองเหลืองนะครับ2จุดนะฮะแข็งแรงสวยงามดูดุดันเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวหัวกะโหลกนี่ก็เป็นงานแกะ CNC แกะมือเลยนะครับ อ๋อแกะเครื่องนะครับ แกะ CNC นะครับ นี่นะครับ ตัวร่มก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ร่มนี่เคลือบน้ำยากันความชื้นมาด้วยนะครับ แล้วก็น้ำยากันความชื้นพอดีมันไม่แห้งนะครับ หรือมันอาจจะเสื่อมสภาพก็ไม่ทราบได้ แต่ทางร้านเราก็ลดพาราพิเศษนะครับ พิเศษเลยนะครับ ลดจาก 2,599 บาท เหลือ 1,599 บาท เท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยว หลังจากรีวิวร่มเสร็จเราไปดูรีวิวการใช้งาน ของตัวใบมีดได้เลย <laughs> นี่คือจอมยุทธเด้มาดูรีวิวการใช้งานกันได้เลย นี่คือ เสือซ่อนเล็บเป็นร่ม ร่มซ่อนมีดนะครับ นี่คือความคมของตัวมีด ท้ายจะเป็นหัวกะโหลกอย่างนี้นะครับ สามารถเก็บเป็นร่มได้เป็นขาร่มแล้วก็ เวลาพับเก็บร่ม ก็จะดูเหมือนร่ม ธรรมดาธรรมดานะครับ ราคาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าเก่าของเราลดเหลือ 1,599 บาทพร้อมจัดส่ง ฟรี ทั่วประเทศ เท่านั้น